สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Namo Channel นะฮะ พาเพื่อนมา เฝ้ากันนี้ครับ หมายนี้ฮะหมาย ประจำของเรานะฮะหมายต้นขี้เหล็กนะครับ จากคลิปก่อนนะฮะเรา ยืนเฝ้าจากบนฝั่งคลองนะฮะ ก็เห็นมันมีตัวนะครับมีตัวลอยอยู่ เนี่ย ลอยอยู่แถวใต้ต้นขี้เหล็กเนี่ย หลายตัวนะถ้ายิงจากตรงคลองมามันจะยิงยากนะครับเนื่องจากว่า อันนี้มันจะติดเนี่ยกิ่งไม้พวกนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นยากมากเลย อันนี้ก็เลยมาลองเฝ้าดูนะครับตรง ต้นขี้เหล็กแต่ว่า ไม่รู้สภาพอากาศ เหมือนอากาศจะไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้มืด มืดมากเลยนะครับมืดตึ๊บมาเลยนะครับฝน ดู มองบนฟ้าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่า ไม่โล่งเลยฮะตอนนี้ฟ้าไม่โล่ง ต้องบอกเลยว่าฟ้าไม่ค่อยเปิดนะครับ อากาศแบบนี้ถึงยังไม่ตกแต่ก็ยิงยากครับเนื่องจากว่ามันไม่มีแสงนะฮะมอง โอ้ โหไม่รู้ปลาอะไรมันนอนอยู่ใต้นี้นะ วิ่งออกไปน้ำคลักเลยครับ น่าจะเป็น นี่โอ้โห อุ้ยม้วนอยู่ใต้นี้เลยครับ ยังอยู่เนี่ยยังไม่ไปไหนเลยคิดว่าน่าจะเป็นปลาดุกใหญ่นะฮะ เนี่ยม้วนอยู่ตรงนี้ครับ ยังไม่ไปไหนไกลนะ ม้วนไปม้วนมากับพวกไอ้ ต้นไม้ที่มันหักอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ ตอนเราอยู่ข้างบนเราก็เห็นได้ยินเสียงอยู่ตอนแรกเรานึกว่า เป็นลูกอะไรหล่นน้ำนะครับ เสียงตูมนะฮะ โอ้โหลงมา ถึงรู้ว่าเป็นปลานะ น่าจะเป็นปลาดุก เพราะว่าอันนี้มันจะมีปลาดุกไซส์ใหญ่ๆเราเคยเจอตัวอยู่นะ แต่ว่ายิงไม่ทันนะครับ ปลาดุก พวกปลาดุกไซส์โลนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่น้ำมันตื้นฮะขยับตัวทีเนี่ยโอ้โห คลักเลยน้ำ จะลองเฝ้าดูว่ามันจะ โผล่หัวมาให้เห็นหรือเปล่านะฮะ น่าจะพันอยู่ใต้นี้เนี่ยแหละครับ เฮ้ยมีน้ำ กระจุยกระจายไปหมดเนี่ย มันมีกอปืออยู่กอเล็กๆอยู่ตรงนี้กอหนึ่งนะ คิดว่ามันน่าจะนอนอยู่ใต้นี้แหละ เมื่อกี้ไม่รู้จังว่าตกใจอะไรนะ สะบัดน้ำมาวุบ ก็เดี๋ยวเราเฝ้าปลานิลไปด้วยนะครับแล้วก็เฝ้าตัวนี้ไปด้วยนะเพื่อจังหวะ ลอยหัวมาก็ น่าจะได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวลองลุ้นกันดูนะฮะ ว่า จะได้เจอมันไหมนะครับว่ามันเป็นปลาอะไรนะฮะแล้วก็ ปลานิลที่เราเฝ้านะฮะ จะมีโผล่มาสักตัวไหมนะครับไซส์ใหญ่ๆนะฮะ ไปลุ้นพร้อมๆกันไปเลยครับ โอ้โหเมื่อกี้ ไซส์ใหญ่ลอยเป็นฝูงนะตรงนี้ อยู่ข้างล่างเรามองไม่เห็นนะฮะ มาข้างบนถึงจะเห็นตัว เมื่อกี้ลอยอยู่ตรงนี้นะ ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เราจะเฝ้ามันอยู่ตรงนี้นะฮะดูว่า จะกลับมาลอยไหมนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดแล้วด้วยนะฮะจะมองยากนิดนึง แต่ก็ยังพอมอง เห็นมองรู้เรื่องอยู่นะฮะ ถ้าลอยจะได้เจอนะครับ เฝ้าดูกันสักแป๊บนึงนะฮะ โอ้โหยิงไล่ครับโอ้ยฝูงเบ้อเร่อเลยครับ ฝูงเบ้อเริ่มเดี๋ยวเรารอตัวใหญ่ มาขึ้น ใกล้ๆหน่อยนะ เอ้ย ว่ายมาข้างหน้าแล้วลงน้ำลึกครับ มีตัวใหญ่นะ โอ้มีไซส์ใหญ่ มันลงน้ำลึกครับ ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับเมื่อกี้ ไซส์ครึ่งค่อนโลฮะ เดี๋ยวรอมันผ่านมาใหม่ครับโอ้โห เสียดายพอผ่านมา แนวที่จะยิงได้นี่ มุดลงน้ำลึกน้ำมันขุ่นครับ แล้วตอนนี้คือไม่มีแสงด้วยนะฮะยิ่ง ไม่ค่อยกล้ายิงฮะกลัว พลาดแล้วปลามันว่ายน้ำอยู่ด้วยนะครับ ยิ่งเล็งยาก เดี๋ยวรอมันว่ายผ่านหน้าไปใหม่ฮะ ตัวนี้เหมือนจะใหญ่หน่อย เอาเรียบร้อยฮะ ถึงกระแตเวียนแล้ว เป็นไซส์สวยครับ ครึ่งโลได้อยู่นะตัวนี้ แล้วปลากันนะครับ ผมมีธุระด่วนนะฮะ อุ้ยเสียดายนะฮะไซส์ใหญ่ๆ กำลังจะลอยเลยนะฮะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปเคลียร์ธุระก่อนเดี๋ยว หลังเดี๋ยวค่อยกลับมาจ้องกันใหม่นะฮะหมายนี้ ไซส์ใหญ่ยังเยอะอยู่นะฮะ ก็คลิปนี้ก็คงขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนกันดีก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ล่องมาอีกหนึ่งฝูงนะฮะ ฝูงนี้มีไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวรอมัน ลอยเห็นชัดๆโอ้ยแดดหายนี่ เป็นอะไรที่ยิงยากมาก เห็นเงาใต้น้ำล่องไปนะฮะ แต่มันเห็นตัวไม่ถนัดนะ จะยิงมันก็จะยากนะ คือพอเห็นเงา ล่องไปอยู่นะ โดนฮะ เห็น เงาล่องมาใต้น้ำ เฮ้ยสองตัวฮะ ปลาทูเลยฮะ เอาขึ้นได้ป่ามันจะผ่านไม้ครับ มันจะหลุดแล้วนะ ต้องมาคู่เลยฮะ นี่ครับ ปลาทูไซส์เป้งๆนะครับ อุ้ยลอย กู้มา ตัวเบิ่มๆเลยฮะขออนุญาตปลดปลากันนะครับ
หนูเงียบทำไม
ปลามันมาแล้วเนี่ยปลากำลังหาปลาอยู่ตรงไหน มองไม่เห็น
ว่า โอ้ยอย่าดิ้นดิ
โอ้ไม่มีแสงมองไม่เห็นตัว
หนู
ขยับตัวไม่ได้เลยตัวใหญ่นี่ เปรียวมาก ปลาน่าจะหนีเข้ารกหมดแล้วนะฮะเพราะว่า วันนี้ยิงไปหลายตัวมากเลยนะครับสำหรับหมายนี้ ก็วันนี้อาจจะพอแค่นี้ก่อนละฮะเดี๋ยว ยิงเยอะเดี๋ยวปลามจะตื่นเกินไปนะครับเดี๋ยว ไว้วันหลังเดี๋ยวค่อยมาซ้ำกันใหม่นะฮะก็คลิปนี้คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ใครที่สนใจ ในส่วนของลูกดอกนะฮะยังสั่งเข้ามาได้นะครับ ที่ ทั้งเพจนะฮะ นาโม Channel นะฮะหรือว่าที่ Lazada นะฮะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งกันได้เลยนะครับ ปลา ถ้าเป็นสายยิงปลานิลเนี่ยโอ้โหไซส์นี้รับรองนะฮะ ยิงมันแน่นอนครับ35เซน4มิลนะฮะ น้ำหนักไม่เยอะยิงไกลทะลุแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะฮะ เมื่อกี้ยิงให้ดูแล้วนะฮะขนาด2ตัวยังทะลุเลยนะครับไซส์ก็ไม่ใช่เล็กนะฮะ ระดับครึ่งโลนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ